สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงเยี่ยมลูกช้างพลายบุญหนา และช้างพังฟ้าแจ่ม ซึ่งทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์ ณ สถาบันคชบาลแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ จังหวัดลำปาง เจ้าฟ้าหญิง ช่างมีพระเมตตา จากการที่ลูกช้างสัมผัสได้ มันคงจะอยากจะบอกว่า รักพระองค์หญิงที่สุด คงอยากจะขอบคุณ ที่ให้ชีวิต ให้การรักษา ให้การดูแล ลูกช้างพังฟ้าแจ่มอายุแค่ 3 ปี มาจากจันทบุรี ถูกบ่วงดักสัตว์ รัดที่บริเวณส่วนปลายของขาหน้าซ้ายจนขาด ซึ่งสถาบันคชบาลแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์ได้รับมอบลูกช้างมาดูแลรักษา ทำรองเท้าเทียมให้ใส่เดินออกกำลังกาย เพื่อรักษาอาการกระดูกสันหลังคด ส่วนลูกช้างพลายบุญหนาอายุ 4 ปี มีสุขภาพดีแข็งแรงสมวัย ช้างเป็นสัตว์ แต่ช้างก็ยังรู้คุณ มันรู้ว่า ความเมตตาที่ได้รับ และสำนึกในใจเสมอ ถึงแม้ช้างจะเป็นแค่สัตว์เดรัจฉาน แต่สิ่งที่พวกมันได้แสดงออกมา นั่นก็แทนคำขอบคุณ ความจงรักภักดี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงเป็นเจ้าหญิง ที่อาจจะไม่เหมือนเจ้าหญิงในนิยาย ที่จะต้องเรียบร้อยดุจผ้าพับไว้ แต่พระองค์ได้แสดงถึงความที่เป็นมนุษย์จริงๆ พระองค์ทรงน่ารัก ทรงเป็นกันเอง ทรงมีความบริสุทธิ์ ทรงเป็นสีสันของราชวงศ์ ซึ่งอยากจะให้มองที่น้ำพระทัยของพระองค์ ที่ได้ถ่ายทอดออกมา ขนาดช้าง ที่มันเป็นสัตว์เดรัจฉาน ช้างยังรู้ ว่าพระเมตตาของพระองค์นั้น เปี่ยมล้น หาประมาณค่ามิได้ ทรงอ่อนโยน ทรงสัมผัส ด้วยความรัก ด้วยความเมตตา ด้วยความเอ็นดู น้ำพระทัยนั้นช่างบริสุทธิ์เหลือเกิน ที่จะสื่อสารไปยังสัตว์ มันเข้าใจได้ พระองค์หญิงเป็นผู้ที่มีจิตใจที่อ่อนโยน พระองค์รักสัตว์ ไม่ว่าจะเป็น ม้า สุนัขที่ทรงเลี้ยง และก็ ช้าง ดูสิคะ แววตาของช้าง บ่งบอกถึงความรัก พระองค์หญิงยิ่งนัก จะมีเจ้าหญิงที่ไหนบ้าง ที่จะทรงขึ้น ประทับช้าง เป็นเจ้าหญิงที่น่ารัก เจ้าหญิงที่ มีความจริงใจ แสดงออกในสิ่งที่ดี พระองค์อาจจะไม่ได้เรียบร้อย ดุจผ้าพับไว้ แต่พระองค์ ก็คือ เจ้าหญิงที่สัมผัสได้ เจ้าหญิง ที่มีความเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงซึ่งมีความกล้าหาญ มีความจริงใจ แสดงออกตรงไปตรงมา ด้วยความรัก ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทุกๆอย่างที่พระองค์ได้ทำมา ทำด้วย หัวใจที่บริสุทธิ์ ขอความดี ที่พระองค์หญิงได้ทำมา ได้เป็นเกราะป้องกันอันตรายต่างๆ ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญ อยู่เป็นเจ้าหญิงของคนไทย ตราบนานเท่านาน รักเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตน์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ